ต้อนรับทุกคนสู่ OVERHEAD ครับ พี่โอกลับมาแล้ว และภารกิจของเราต่อไปก็คือจะต้องทำตามเส้นทาง น่าจะทางนู้น โอเค ลุยไปเรื่อยๆ วิ่งเลยดีกว่า ไป ตอนนี้ของเราน่าจะพร้อมอยู่พอสมควร เอาละ อย่างวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
I see the hospital. You could have warned me that the hospital is so
จริงๆพี่โออะ เล่นมาก่อนหน้านี้ เล็กน้อยนะครับ ก็เล่นมาถึงช่วงประมาณนี้แหละ
Yes,
ประมาณโรง พยาบาลนั่นแหละ
but don't worry.
ต้องบอกทุก คนก่อนนะครับ
We will guide you.
เพราะว่าต้อง ศึกษาเกมนี้ไม่งั้นไม่
To get to the hospital, you have to get a crowbar.
ไหว เอาละเราจะมีคนแนะนำ นะครับ
People have raided the food market.
ผู้คนได้ โจมตีตลาดอาหารต้องมีฝูงโจรที่นั่น
There must be a crowbar there.
โอเค
But be careful.
แต่ระวัง หน่อยนะซอมบี้ตาบอดเมื่อตอนกลางวัน
Zombies are blind when it's daytime,
แต่มัน สามารถ ยินเสียงได้ดีมาก
but they can hear very well. Try not to make any sound.
พยายาม อย่าให้เกิดเสียงแล้วกัน โอเค ไป นี่ ไม่ให้เกิดเสียงวิ่งเลยเป็นไงล่ะ อึ๊บแต่พออยู่ใกล้ๆก็ต้องใจเย็นๆ กด Control Cross ได้นะครับ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ นี่แน่ปุ๊บปาดคอเรียบร้อยคุณ assassin ฮ่าฮ่าให้มันรู้จักนักฆ่าอย่างเราบ้าง ไอ้นั่นตัวที่สอง นี่ภารกิจปาดคอซอมบี้ครับ เนี่ยขายของอีกแล้วเนี่ย น่าเบื่อจริงเลย ปาดอีกทีนึงจึก เรียบร้อย ซอมบี้เลยจะมาเจอกับพี่โอ เดี๋ยวเอาให้ทุกตัวแล้วตอนนี้ ทุกตัวต้องโดน ปึ๊บ ย่อง ย่อง ปุ๊บ ปาดอีกทีนึง ปึ๊บ เรียบร้อย ภารกิจปาดคอซอมบี้ มีไอติมไผ่ทองขายนู่นด้วย มีอะไรอีกไหม เราว่าเราเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนดีกว่า เดี๋ยว ตรงนี้ เอง อยู่นิ่งๆ นี่แหละ อยู่นิ่งๆ เป็น เอ้ย ทำไมเรากระเด้งด้วยอ่ะ ปาดแล้วกระเด้งด้วย ไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวใจเย็นสาว เอาละเข้าใกล้ละ เข้าใกล้ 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 จ้าเอ๋เบบีปึ๊บ เรียบร้อย เอาละ ยังไงต่อหาอีกาในซูเปอร์มาร์เก็ต อีกาอยู่ไหนอะ
This place is full of zombies.
นี่ไง
If I can go in quietly,
ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนดูก่อนแป๊บ
I don't have to fight her.
นึง เหมือนแวบๆตอนแรกเห็น
There must be a way to get inside the supermarket.
ใช่ไหม นี่แหละซูเปอร์มาร์เก็ต food โอเค น่าจะใช่ อะไรวะเนี่ย ข้อมูลผ่านช่องเล็กหรือผ่าน หรือ crouch จะมีโอกาสได้ยินมาคืออะไรวะ อ๋อโอเค ถ้าเกิดสมมุติว่า ศัตรูอยู่ใกล้ๆ มีโอกาสเล็กที่จะได้ยิน ถ้าเราไปเหยียบเหรอ อ๋อ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆ มันมีโอกาสได้ยิน แล้วกด C เพื่อหมอบคลานนะครับ แล้วก็ ในขณะที่ หมอบคลานอยู่เราสามารถกด E ได้เพื่อ จู่โจมมันนั่นเอง เอาละเราเจอละ เราต้องเข้าตรงนี้แหละ โอเค ตรงนี้มันมีเศษกระจกอยู่ เดี๋ยวเอาแผนที่ก่อน เก็บทุกอย่าง โอ้โห เพียบ ซอมบี้เพียบ หวัดดีซอมบอย ฮึบหนึ่งจึกหนึ่งศพ เดี๋ยวก่อน ไอ้นู่น จึกสองศพปุ๊บด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวนะ มีทิชชู่เปียกปะเนี่ยไม่ใช่ อยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ยินว่ะ มันได้ยินได้ยินได้ยิน เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่อะไรอะทิชชู่โอเคผ้าพันแผลเก็บกัน เฮ้ยเดี๋ยว ยังไงวะเนี่ยเราอยู่ใกล้มันมากไม่ได้เหรอ เมื่อกี้เขาบอกเราอยู่ใกล้มันมากไม่ได้นะครับทุกคน มันจะรู้ โอ้ยโอ้โหดัน
I'm making too much sense.
ดันดันโอ้โหดัน โอ้โหบ้าบอเอ้ยออกมาก่อน เฮ้ยมันไม่ออกมาไม่ออกมา ดันไปเหยียบกระจกนิดนึงไงแล้วมันก็กลับไปที่เดิม โอ้แย่ละภารกิจ เคลียร์ซอมบี้มันก็ไม่ง่ายนะเอาตรงๆแล้วมันกลับไปที่เดิมด้วยนะ โอ้โหเล่นยากเลยคราวนี้ ตรงนี้ไปได้ปะวะ นี่ก็โอ้โห โอ้ยไอ้นี่ก็เกะกะอีกเอา เดี๋ยวก่อนดูก่อน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ค่อยๆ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 ซอมบี้ตาบอด ซอมบี้ตาบอดอยู่ มันไม่หันว่ะ เฮ้ยมันหันมาว่ะ มันหันมา เดี๋ยวนะอยู่ใกล้มากก็ไม่ได้ด้วย มันจะรู้ตัว เอ็งหันไปนู่นสิ นี่แน่เอาคืนสักทีหนึ่งเป็นไงล่ะตัวเอง เดี๋ยว ใจเย็น สาวแจม เดี๋ยว มันไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย โชคดีที่ไม่เห็น จะทำไงวะเนี่ย ไอตัวข้างหลังไอตัวข้างหลัง ไอตัวข้างหลัง เองอะเสร็จ นี่แน่ เอาให้เกลี้ยงอันนี้ เดี๋ยวไอตัวนี้ไอตัวนี้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยไอตัวนี้ใจเย็นดิ ไอ ไม่หันไหม หันละ หันละเองก็เสร็จดิครับจึ๊กนี่แน่ปะทะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวนี่ไง crowbar
There seems to be a lot of zombies outside.
โอเคเราได้ crowbar แล้วเรียบร้อย
There must be another way out.
โอเค เราต้องเข้าโรงพยาบาลอีกทีเหรอ ให้ตายเถอะจอจี้
I'm making too much sound.
นี่อะไรเนี่ย ของเอาได้ป่ะอาหารเหรอ เอา ได้ป่ะเนี่ย
When you have time,
ได้ว่ะ อาหาร
come and see me at the campfire.
ได้ด้วยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนช่วงนี้งกของ อาหารเก็บได้เก็บไว้ก่อนตอนนี้
I've got to be more careful.
นี่อะไรวะเนี่ย อาหารด้วยโอ้โหเยอะเลยตอนนี้ ของเพียบน้ำอาหารน้ำได้ไหมได้ได้เก็บให้หมด เก็บให้หมดนี่อะไรวะ ไม่รู้อะตอนนี้งกของช่วงนี้ มีอะไรเก็บให้หมดนี่อะไรตังเหรอ โอ้มีเงินด้วยจัดว่าแจ๋ว
Oh no.
ไม่ต้องมาโอ้โน่ละตอนนี้เคลียร์หมดละเคลียร์ทางหมดละ โล่งปื๊ดบอกเลยอาหารอีกละ โอเคจัดว่าแจ๋วอย่างนี้ ของเพียบไม่ต้องห่วงโอ้ยตรงนั้นมีน้ำอีก แล้วมีอาหารด้วยฮะ เฮ้ยตรงนี้ออกได้ไหม ตอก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 ออกไป โอ้ตรงนี้มีของว่ะ มีอะไรเนี่ยนี่อะไรอะ เมนูสินค้าคงคลังโอเค จัดว่าแจ๋วแต่ยังไม่ต้องใช้ มีแผนที่โรงพยาบาลว่ะ โอเค แจ๋วเลย ไปลุย เอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก่อน หลุดซะ ไปโรงพยาบาลใช่ไหม เดี๋ยว โรงพยาบาลอยู่ไหนเนี่ย โรงพยาบาลเหรอ เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลน่าจะอันนู้นหรือเปล่า โรงพยาบาลอันไหนเนี่ย หรืออันนู้น hospital นั่นไง เจอละโอเค เอาละทุกคนพี่โอต้องเข้าโรงพยาบาลละ ไม่เป็นไรแต่เข้าโรงพยาบาลไว้ก่อน จึกเรียบร้อยอีกหนึ่งศพเป็นศพไปแล้วเป็นศพอีกทีหนึ่งเป็นไง เอาละ พี่โอกำลังจะเข้าโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวก่อน ภารกิจ ปราบซอมบี้หน้าโรงพยาบาล เฮ้ยมีไอตัวนั้นด้วยอะ ไอตัวกระดึบกระอุ้ยเดี๋ยว
I've got to be more careful.
เฮ้ยมันมาแล้วว้าย เอ้ยวิ่ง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 ดันไปเหยียบแก้วโอ้โหพอคุณ เดี๋ยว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 โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้โหซอมบี้คานซอมบี้ซูเปอร์แมน เดี๋ยวอย่ามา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  ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอเค อ่ะงั้นพี่โอ ทิ้งทวนไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับภารกิจในโรงพยาบาลนะครับทุกคน อ่ะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ